สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว
พบกัน คุยเรื่องเดียวกัน
ตอนนี้เราเราเทปที่สามแล้วของคอนเทนต์ที่เราชื่อว่าคุยเรื่องเดียวกัน เป็นคอนเทนต์ที่เราจะชวนน้องๆ ชวนเพื่อนๆ ไปดูหนังที่เราประทับใจกัน
อืม อ่า
หนังเก่าที่คุณอาจจะไม่เคยดู หรือคุณดูแล้วคุณอาจจะหวนกลับไปคิดถึงเขา
ครับ ไม่ อืม ๆ ครับ
เรื่องนี้ยังเป็นหนังในดวงใจของเอิร์ตี้อยู่อ่า
อา สังเกตว่าจะเป็นหนังพี่คิงอีกแล้ว
<laughs> เรื่องนี้เราจะชวนไปดูเรื่อง
กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อ่า กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
พวกเราไม่ใช่ขี้ขี้ดูดีๆหินกลิ้งครับผม
โอ้ยนี่เราสามเทปมานี่ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์หมดเลยนี่
เออ ต้องเข้าแล้วล่ะ
เราเออ
เขา
เขาปิดไปแล้วค่ายนี้
<laughs> เขาไปอยู่อะไรนะตรงนู้นอะ
ไม่เขาถอนไปแล้วถอน
โมโนอะ อ่ะถอนแล้วเหรอ
ถอนไปแล้ว
ขอโทษโทษโทษ
ออกไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เป็นค่ายหนังในดวงดวงใจของผมนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ของเราสองคนด้วย
สุดเหมือนกัน
ก็วันนี้กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ เป็นหนังหนังวัยรุ่นซึ่งดังที่สุดในยุคนั้น
ครับ โอ้โห
สร้างดาราขึ้นมาประดับวงการจนถึงทุกวันนี้หลายคนมากๆนะครับ กลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้โดนรีเมคเป็นละครด้วย
ใช่
อ่า
เป็นพี่คิงนี่แหละ
อ่าอ่ารีเมคเอง
ทำ อืม
ตอนนั้นหนังในปีสามสี่
ครับ ใช่
สาม
ฉายปีสามสี่
สองห้าสามสี่ตอนนั้นคุณยังทำอะไรอยู่ลองย้อนดูเนาะ
สามสี่ตอนนี้เท่าไหร่หกหก
เรื่องเนี้ยผมอ่า
สามสิบสามปีเอง
เรื่องนี้ เรื่องนี้ผมทันดูในโรงหนังเพราะมันดังมาก
ใช่
เด่นๆตอนนั้นคืออะไรคือดังสุดๆเลยคือพี่มอส
อ่าพี่มอสปฏิภาณ
พี่แท่ง
ครับพี่แท่งเป็นเพื่อนกันหมายถึงว่าในเรื่องนะอ่าแล้วก็จะมี
อ่า สองคนนี้ก็พี่แท่งนี่มาจากวงการโฆษณาก่อนมาเล่นเรื่องนี้พี่มอสก็เป็นเด็กพี่พจน์อานนท์เนาะบาบาบาตอนนั้นยังไม่ได้ออกเทป
ใช่ ครับ อืม อย่างอย่างอย่าง
อย่างอย่างเล่นหนัง
พี่มอสนี่เป็นนายแบบแล้วก็มาเล่นหนัง
โอ้ย มีดาราดังๆอีกมากมายปราโมทแสงสอนอ่าถ้าทุกคนจำได้ตอนนี้เป็นผู้กำกับไปแล้วปราโมทแสงสอนอ่ามีพี่เอวิทิตแรกช่วงหลังหายไปนะพี่เอวิทิตแรกแต่
อ่าใช่ ครับ อืมอืม นะ ก็ละครก็พี่ก็เล่นละครเยอะแล้วก็จะมีคนที่แบบเสียชีวิตไปแล้วก็เยอะ
อ่าอ่าอ่า ก็มี อ๋อเหรอ
อ่าใช่อย่างนางเอก
อ๋อนางเอกเสีย
นางเอกคุณหมอกคุณหมอก
คุณหมอกเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วครับ
อ๋อคุณหมอกน่ารักมากตอนนั้น
น่ารักน่ารักจริง
แบบหนังเรื่องเนี้ยมันทำให้วัยรุ่นตอนนั้นผมเรียนปวชปีหนึ่งก็มสี่เนาะ
อืม ครับ
นี่ไว้ผมแสกกลางเหมือนพี่มอส
<laughs> เออ
ทั้งประเทศทั้งประเทศเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องบรรยากาศในโรงเรียน
ต่างประเทศ เรื่องย่อก็เป็น อ่ามัธยมขาสั้น
อ่า
คือมันมันปีสุดท้ายก็คือมหกกันแหละตลก
ถ้าฝรั่งเขาเรียกหนังแนวนี้ว่าอะไร coming of age อะไร เงี้ยอ่าถ้าถ้าเป็นฝรั่งเขาเรียกหนังแนวนี้ว่าหนัง
Coming of Age อ่า
coming of age คือหนังที่ตัวแสดงมันกำลังจะก้าวผ่านจากยุคเด็กไปสู่ยุคผู้ใหญ่อ่าก็
อืม ใช่ทิ้งทวน
อ่าว่า
งานพร้อม
อ่า
อ่านะ
อ่า อ่าเรื่องนี้ก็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 พล็อตประมาณอย่างนั้นด้วยแล้ว background เป็นเป็นไทยๆเรา
ก็จะเป็น ใช่ใช่ อ่าซึ่งซึ่งทำได้ออกมาออกมาได้ดีนะ
หนังเปิดเรื่องมา
ครับ
สหัสชัยชุมลุมเล่นเป็นครูนั่งรถเมล์มาเท่มากถ้าคุณไม่รู้จักสหัสชัยชุมลุมคุณไป search ดู
อ่าอ่า ใครฮะ ใครฮะ
ดังสุดๆเท่ที่สุดสหัสสหัสชัยชุมลุมครับลอง search ลอง
ใครฮะ
search ดูครับอ่าเล่นเป็นคุณครูในเรื่องนี้นะครับ
อ่าเรื่องย่อมันก็คือกลุ่มนักเรียนที่รวมตัวกันสี่คนเรียกตัวเองว่าหินกลิ้ง
อ่าครับผม
เออแล้วเขาก็จะมีโต๊ะประจำของเขามันมันก็เหมือนยุคยุคนั้นน่ะมันจะมี
เด็กวัยรุ่นยุคนั้นยุคเราเราตั้งชื่อแก๊งเราอ่านี่เขาก็ตั้งชื่อแก๊งเขาว่าแก๊งหินกลิ้ง
กลุ่มแก๊งใช่ ใช่ แล้วก็จะมี เออจะมีม้าหินมีโต๊ะมีอะไรที่แบบนั่งประจำอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีรุ่นน้องมีสาวมีเพื่อนผู้หญิง
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าและถ้าคุณสังเกตดู
เอ อซึ่ง อืม
หนังในดวงใจของเอิร์ตี้หรือของผม
ครับ
เพลงแม่งเพราะเรื่องนี้เพลงเขาเพราะ
เพลงเพราะเพลงเพราะ
เพลงหนาวดึงพี่แท่งร้องอ่า
<laughs> ร้องกับพี่สกายวัน
อ่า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 
นะนะ
หนาวไหมเพราะหัวใจโดนดึง หนาวดึงเพราะแรงดึงดูดแต่เธอส่งไปส่งไปจากใจ หนาวไหมเพราะหัวใจโดนดึง หนาวดึงเพราะแรงดึงดูดแต่เธอส่งไปสั่นไปจากใจ
เห็นไหมว่า ส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้หนังอยู่อยู่ในความทรงจำเราคือเพลงเพลงเพีราะ
มีหนาวดึงม ก่อนจะจากอำลาล้างไกลอ่ะ
อ่าโอ้โหไอเออเออเออตีเออตี
โหเพลงนี้เพราะนะเพราะนะ
พอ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 
ฝากใจให้คิดถึงกันโอ้แล้วมันเป็น
เออ เออ
high speed ตอนที่ทุกคนกำลังเขียนเสื้อล่ำลากัน
อ่า
ก่อนจะจากอำลาร้างไกล ฝากใจไว้คิดถึงกัน จวบจนพรุ่งนี้จะรักษาคำมั่น จะไม่ลืมกันไม่ลืมเลือน
ก่อนจะจากกันไป ใจหาย ห่วงใยอาวรณ์ไม่วาย เก็บน้ำตาไว้กลั้นอยู่ภายใน ฝันให้ไกลแล้วตั้งใจไปให้ถึงฝันได้
กระทบใจของวัยรุ่นที่กำลังจบมสาม
จบการศึกษาใช่ใช่
จบม หกต้องแยกย้ายกันก็โดนใจวัยรุ่นยุคนั้น
ครับ
มากๆผมจำได้ผมดูในโรงที่เชียงใหม่ลงชื่อโรงหนังอ๋อ น่าจะแสงตะวันนะ
อืม
เออแบบโหสี่สิบบาทของผม
คือมันจะมีซิปที่ให้จำเยอะเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย
อืมอืมอืม
โดยที่คือความความความสนุกของหนังมันไม่ได้มันไม่ได้แค่แบบความตลก ความทะเลนอะไรเงี้ยนะแต่มันมีแก่นของเรื่องจริงก็คือการค้นหาตัวเอง
อืม อืม
การอยากให้ทุกคนยอมรับมันคือมันคือแก่นเขาเรียกอะไรก็คือก้นบึ้งของวัยรุ่นทุกคนแหละ
อืมอืม อืมอืม
ที่อยากมีตัวตนอ่ะ
ทำให้เกิดกระแสหนังกระโปรงบานขาสั้นเนาะ
อ่าใช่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 
คำว่ากระโปรงหนังกระโปรงบานขาสั้นแปลว่าเป็นหนังที่เป็นเป็นแบบเด็กนักเรียน
อืม วัยรุ่นอ่านักเรียนขาสั้น
เด็กนักเรียน เรื่องนี้น่าจะทำให้เกิดกระแสอย่างนั้นขึ้นมามากมายต้นกำเนิดของพวกหนังกระโปรงบานขาสั้นทั้งหลายอ่ะแบบอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขป
อืม ครับ
ห้องครัวรีหกทับสองกลายเป็นแฟชั่นหลังจากนั้น สองสาม ปีในในตลาดหนังเนี่ยจะเป็นหนังที่เด็กนักเรียนกระโปรงบานขาสั้นเยอะมากๆจุดกำเนิดเรื่องแรกๆคือเรื่องนี้
เยอะเลย เยอะเลย ใช่ แล้วมันจะมีมีมีช็อตจำคือไม่ใช่จำเขาเรียกว่าที่มันจะเป็นกลอนอ่ะ
เพราะเหลือเกิน อ๋อ
กลอนในเรื่องอ่าที่ที่
แต่ผมผมไม่จำไอ้นี่ผมจำฉากที่เขาเล่นดนตรี ที่ขึ้นเวที
ตอนเหมือนงานพร้อมเหรอ่ะอ่าอันหนาวดึงไงนี่หนาวดึง
อ่าใช่ใช่ผมจำฉากนั้นเออหนาวดึงผมจำผมจำฉากนั้นมันมี background ที่มันกระทบใจวัยรุ่นช่วงนั้นสนามบาสเนี่ยเด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นยุคนั้นเล่นบาสกันเราก็เล่นบาสแล้วเท่
อืม ครับ อืม คือรุ่นรุ่นด้วยแหละที่เราอยู่ในช่วงเวลานั้นน่ะมันเหมือนยุคเก้าสิบอะไรเงี้ยแต่อันนั้นมันมันยิ่งกว่าเก้าสิบป่ะ
อืม อืมอืมอืม ปลายปลายแปดศูนย์ก็ต้นต้นเก้าศูนย์
แล้ว เราอาจจะร่วมสมัยตรงนั้นไง
ใช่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 
ที่บรรยากาศในโรงเรียนมันเป็นแบบนั้น
เรื่องนี้ปีสามสี่
ครูยังถือไม้เรียวอ่ะอ่าแล้วก็แบบว่าโดดกัน
อ่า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  มีจีบมาอย่างนี้เลยป๊อก
เออ <laughs> ย้อนไปดู
อยากให้คุณดู มอสแท่งในเวอร์ชั่นที่แบบหล่อมากโห
เออเออ วัยรุ่นวัยรุ่น
สองคนนี้มีเสน่ห์มากๆหล่อมากๆอะไรเงี้ยคนอื่นก็แบบก็มีเสน่ห์หมดนะคือแบบเออปราโมทแสงสอนโอ้โหปราโมทต้องหล่อเลยคือแบบ
อืม อืมใสๆเลยตอนนั้นนะ
เออพี่เอวิทิตแรกก็แบบโอ้เท่เลยอะไรเงี้ย
ใช่
อยากให้คุณดูจริงๆครับดูแล้วมาคุยกันว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเห็นด้วยกับเรายังไงเพลงเพราะจริงๆอย่างที่เอิร์ธตี้กล่าวอ้างหรือเปล่าอ่าหาดูช่องทางธรรมชาติ
อืม <laughs> ถ้าทางธรรมชาติครับผม
คืออยู่เอง search ไปคุณวิสูตรครับก็ถ้ารี remaster ให้เราดูแบบชัดๆได้ในช่องทางสตรีมมิ่งถูกกฎหมายอะไรเงี้ยเราก็
<laughs> เออ เสียงเลยนะเสียงเลยนะ
จะยินดีมากเลยนะครับคุณวิสูตร
เสียงห้าจุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ครับผมแล้วก็ ถ้ามีโปรเจกต์หนังใหม่ก็
<laughs> ยินดีครับยินดีรับใช้ครับ
เนี่ยครับ จ้างได้ชอบทำงานครับ <laughs> โอเควันนี้ก็กลับลากันแล้วเจอกันเทปหน้าดูซิเราจะชวนคุณไปดูหนังเรื่องอะไรกันต่อ
<laughs> ครับ